พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันเป็นคลิปที่2ของวันนี้นะคะ โอ้โห เมื่อสักครู่ลงคลิปไปแล้ว1คลิปนะคะแดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ เมื่อวานฝนตก แต่ตอนนี้ครึ้มมาแล้วนะคะ เหมือนฝนจะมาแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็จะมาจัดโปรพ่อแม่พี่น้องในสินค้าของเราที่มีอยู่นะคะ จัดโปรสุดๆเลยนะคะ ขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาซื้อสินค้านะคะ ขอให้ท่าน add ไลน์เข้ามาหรือท่านโทรมานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตานะคะ ช่วงนี้หน้าร้านขายไม่ได้เลยเพราะฝนตกนะคะ ฝนตกน้ำท่วมสกลนครนะคะ แต่ก็ท่วมเป็นบางช่วงนะคะ เป็นบางช่วงบางที่แถวตลาดวรดาก็ไม่ท่วมแต่ว่าอยู่ริมถนนนะคะ ท่วมหมดเลยนะคะ เพราะตลาดจะสูงขึ้นนิดนึง วันนี้เพื่อเป็นการเร่งรีบนะคะ ดูเหมือนฝนจะมาแล้วเราก็จะมาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องดูเป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นของเรานะคะ เป็นผ้าซิ่นลายหมี่นะคะ วันนี้เราจัดโปรเหมือนเดิมนะคะ ยังมีอยู่แต่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าสินค้าในช่วงนี้ก็ไม่มานะคะ โอเค ตัวนี้เป็นผ้า หมี่นะคะ เป็นผ้าหมี่ย้อมครามนะคะ เพียงผืนละ250 จากที่เราเคยขายมาเรื่อยๆนะคะ เราก็ยังจัดโปรอยู่นะคะ หากท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะ หากท่านใดต้องการทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนเลยนะคะ ตัวละ200ผืนละ250นะคะ ผ้านี้หน้ากว้าง1เมตร ยาว2เมตรนะคะ แต่ว่ายาวเกินอยู่แล้วนะคะ2เมตรแต่ละผืนนะคะ เพราะว่าแม่กี่ทอจะเผื่ออยู่แล้วนะคะ อันนี้ number 1นะคะ มี2ผืนนะคะ บางทีเราดาก็ได้ดูคอมเมนต์จากหลังบ้าน YouTube ก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเนาะ เพราะเรางานเยอะก็ขอโทษขออภัยด้วย บางทีบางคนก็ตอบไม่ถึงเนาะ แต่บางคนส่วนมากวรดาก็จะตอบนะคะ บางคนก็ทักทายว่ามาบอกว่าไม่บอกขนาดผ้าบอกค่ะ บอกทุกๆคลิป หรือบางคลิปก็ท่านอาจจะฟังไม่ทันนะคะ เราบอกนะคะ อันนี้ number 1ผ่านไปนะคะ อันนี้ number 2เดินเข้ามานะคะ สินค้าของเราเราจะชี้แจงแล้วก็บางคลิปนะคะ ที่วรดารีวิวในร้านวรดาจะใช้ไม้นะคะ แตะให้ท่านดูนะคะ แตะให้ท่านดูอันนั้นมันไม่เป็นคลิปที่โชว์สินค้านะคะ ท่านก็ต้องรอดูคลิปที่เราไม่ได้เอาแตะเนาะ เพราะว่าคลิปนั้นมันรวมกันเราต้องแตะนะคะ ถ้าไม่แตะท่านก็จะไม่รู้ บางคนก็บอกว่าคอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมจะทำอย่างนั้นดูไม่สุภาพไม่ใช่ เป็นการที่แบบรวบรัดสินค้าของเราให้ได้หลายอย่างนะคะ เราก็ไม่คิดอะไรมากหรอกค่ะ ก็ขอบพระคุณที่ท่านติชมเข้ามานะคะ อันนี้คือ number 2นะคะ250 ลายนี้มีผืนเดียวนะคะ หากพี่พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา ลายนี้มีผืนเดียวนะคะ ลายนี้มีผืนเดียวแน่นอน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ มีผืนเดียว250 บาทนะคะ สินค้ารอบนี้จะไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะว่าสินค้าแม่กี่ทอไม่ทันเนาะ ทอไม่ทัน แต่ก็จะมีมาอีกเรื่อยๆอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ250เนาะ ตามเบอร์ที่เรายกให้นะคะ อันนี้ก็ number 3นะคะ number 3นะคะ250เช่นกันนะคะ number 3มีผืนเดียวนะคะ250 1 กว้าง1 เมตร ยาว2 เมตรนะคะ แต่เป็น2 เมตรเทิร์นอยู่แล้วนะคะ number นี้ก็250นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ทักทายกันเข้ามานะคะ250 บาทนะคะ250 บาทต่อหนึ่งผืน เป็นผ้าลายหมี่นะคะ ของสกลนครสวยงามนะคะ มืดมาแล้วนะคะ มืดมาแล้วจริงๆนะคะ ตอนนี้มืดมาแล้ว อันนี้เป็น number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องคะลายใกล้เคียงนะคะลายใกล้เคียงขอให้ท่านดูจากเบอร์นะคะลายใกล้เคียงสวยนะคะ สินค้าเกินราคาสินค้าคุ้มค่าจริงๆนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ เพียงผืนละ250 บาทเท่านั้นนะคะ number 4หากพ่อแม่พี่น้องอยากเอาไปตัดกางเกงหรือไปตัดผ้าซิ่นก็สวยนะคะ ราคามิตรภาพนะคะ250 บาทเท่านั้น บางที่บางกลุ่มจะไม่ขายนะคะ ราคานี้แต่วรดาขายราคาพออยู่ได้นะคะ พออยู่ได้250นะคะ ต่อมาอีกนะคะอันนี้เป็น number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาหากท่านใดอยากได้ทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยแท้แน่นอน250 บาทเท่านั้น เรายกโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ250 บาท วันนี้เรายกโปรอ้าวแดดมาแล้วนะคะ ตอนนี้แดดมาแล้วเมื่อสักครู่มืดแล้ว ปรับเปลี่ยนแทบไม่ทันนะคะ แต่ละวันแต่ละฤดูกาลแต่ละวันเนาะปรับไม่ทันค่ะ250 number 5หากพ่อแม่อยากเอาไปตัดชุดก็เอาเป็น4 เมตร ถ้าท่านอยากตัดผืนเดียวก็เอา2 เมตรนะคะ กว้างเท่ากันอยู่แล้วนะคะ กว้าง1 เมตรนะคะ ยาว2 เมตรนะคะ ค่ะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาอีกตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ลายใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้ number 6นะคะ number 6นะคะวรดาก็มี number ให้ทุกอันนะคะ250 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลย หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปฝากไปต้อนท่านก็ซื้อพร้อมกล่องก็มี วรดามีกล่องขายให้ด้วยนะคะ มีกล่องขายให้ด้วย หากท่านต้องการความเรียบร้อยหรือความอันนี้ ท่านก็ซื้อกล่องแต่ท่านเอาแบบเรียบง่ายวรดาก็จะห่อถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าครามแถมฟรีให้ท่านอยู่แล้วนะคะ พร้อมโลโก้ผ้าครามแถมฟรีนะคะไม่ได้คิดตังค์นะคะ แล้วก็ต่อมาเป็น number 7นะคะผืนนี้นะคะ number 7เนาะวรดาจะยกไปไลๆเลยนะคะเพราะกลัวฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้เรายกไปเลยนะคะ250 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีพร้อมนำเสนอให้ท่านนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆนะคะ สุดๆเลยนะคะผืนละ250 บาทเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้นะคะ จัดโปรสินค้าของท่าน สินค้าของเราสวยถูกใจท่านนะคะ เพราะสินค้าของเราสมน้ำสมเนื้อนะคะ อันไหนถูกก็สมน้ำสมเนื้อ อันไหนแพงก็สมกับราคานะคะ ของดีของถูกก็จะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ ในจำนวนสินค้าเนาะ แต่อันนี้รับรองนะคะ ไม่ใช่ผ้าเก่าแล้วก็ไม่ใช่ผ้าตกค้างหน้าร้านนะคะ เป็นผ้าขายทุกๆวันนะคะ สวยค่ะ แล้วคลิปนี้วรดาก็จะมาจัดโปรให้อีกนะคะ จัดโปรตัวนี้นะคะ เป็นผ้าดักแด้สีนี้นะคะวรดาขอจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะผืนละ500 บาทนะคะ ปกติขายผืนละ690เราขอจัดโปรให้ท่านเบิ้ลเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ500 บาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเป็นผ้าดักแด้นะคะ อันนี้ number 8วรดาจัดโปรให้นะคะ เพราะสินค้าเหลือไม่กี่ผืนนะคะวรดาก็อยากจัดรัวๆให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าถูกๆ แล้วเราก็จะได้ขายเร็วๆเอาสินค้าใหม่มานะคะ500 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรารับรองไม่ตกค้างนะคะ เหลืออยู่ไม่กี่ผืนนะคะวรดาขอจัดโปรเพียงผืนละ500 บาทนะคะ ทุนก็ไม่ได้นะคะ แต่วรดาอยากจัดโปรให้ท่านนะคะ500 บาทนะคะ ท่านใดสนใจเข้ามาเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคานี้นะคะ อันนี้เป็น number 9นะคะ500 บาทเช่นกัน หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีอีกราคานี้วรดาขอจัดโปรรัวๆใส่คลิปเดียวกัน500 บาทนะคะ เดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวแดดมานะคะ ปรับแทบไม่ทันเนาะ500 บาทสวยจริงแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เราจัดโปรได้เลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี้มีอยู่2เม็ดเอ้ย2ผืนนะคะ คือ4เม็ดเนาะ คือ4เม็ดนะคะ เราจัดโปรให้ผืนละ500 บาทนะคะ ชิ้นนี้ 1,000 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ 1,000 บาทนะคะ ชิ้นนี้พ่อแม่ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทนะคะ2ชิ้นนะคะ ตัวนี้จัดโปรรัวๆเลยนะคะ แล้วมาอีกผืนสุดท้ายผืนนี้นะคะ นี่ค่ะลายสวยนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปร number 11นะคะ วันนี้เราจัดโปร500 บาทเช่นกันนะคะ500 บาท เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาฝนกำลังจะตกลั่งไหลเข้ามานะคะ เราจัดโปรให้500 บาทนะคะ สุดๆเลยนะคะ วันนี้จัดโปรแล้วก็มา นี่นะคะ มองไม่เห็นนะคะเมื่อสักครู่นี่ค่ะ สุดท้ายจริงๆ เพราะว่าเมื่อสักครู่ไม่เห็น อันนี้วรดาก็ขอจัดโปรให้500 บาทเช่นกันนะคะ มืดมาแล้วรีบมากเลยนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ500 บาทนะคะ จัดโปรให้สุดๆนะคะ ความกว้าง1 เมตร ยาว2 เมตรนะคะ แต่เป็น2 เมตรเกินอยู่แล้ววรดาโพงไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพื่อตอบบุญแทนคุณพ่อแม่พี่น้องที่อุดหนุนวรดามาตลอดนะคะวรดาก็มีของแจกของแถมให้ช่วงเดือนเกิดของวรดานะคะ วันที่ 12 กันยาเกิดผ่านมาแล้วแต่ในเดือนนี้เนาะเราก็ยังมีของฝากของแถมให้ท่านทุกๆท่านนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้หรือท่านใดวรดาลืมก็ทักทายมานะคะ หรือท่านสั่งของรอบหน้าวรดาจะส่งให้นะคะ เพราะวรดาเก็บไว้อยู่แล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราเร่งรีบมากนะคะ เพื่อฝนตกแล้วมาอีกนะคะ เราก็จะอัดคลิปแล้วก็สินค้าถูกๆให้ท่านนะคะ หากท่านใดสนใจสินค้าอันไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอให้ท่านดูแลสุขภาพนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ